พี่น้องแม่นี่
เขามาซื้อขาย
แม่เขางามลูก ในท้องเป็นเพชรลำโขงท้องสี่เดือนห้าเดือนแล้ว เอกสารครบ แม่นี่สูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับอ่างๆเลย นี่ แม่นี่ สามสี่หมื่นกว่าคนเปิดสี่หมื่นกว่าพี่น้องนี่ ตัวนี้สี่หมื่นกว่า นี่ผู้ใดสนใจก็ นี่ครับ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรให้พี่น้องนี่สำหรับเจ้านี่นี่ เจ้านี่ นี่ งามๆเลย นี่ เบอร์โทรมาบ่เนี่ย ศูนย์แปดเก้า ห้าสี่ ห้าสี่ ศูนย์แปดสอง ของอีพอเราโทรหาเราได้เด้อพี่น้องเขางามๆนี่เขากันซ่อน นี่พี่น้องงามๆ ท้องเพชรลำโขงในท้อง สี่เดือนห้าเดือนแล้วล่ะอีพอเราว่านะนี่ นี่ ลูกที่เท่าไรได้ลูกลูกตัวเท่าไรแล้วในท้องนะลูกแรกคือลูกสอง ลูกสองแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับลูกสองแล้วพี่น้อง โทรหาเราได้โอเคครับ